สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับวันนี้มาเจอน้องอะไรครับ
โอ๊ตครับ
โอ๊ตอยู่ชั้นไหนลูกขึ้นชั้นอะไรครับ
ปหกครับ
ปหกมาจากที่ไหนครับเนี่ย
บางแค
บางแคอะไรใครพามาครับ
แม่ครับ
คุณแม่เหรอครับคุณแม่เป็นไงฮะโอ๊ตอยู่ที่บ้านเก่งไหมครับ
อ๋อเก่งค่ะ
เรียนอะไรพอใช้ได้ไหม
ค่ะก็เรียนศิลปะอยู่ด้วย
พอใช้ได้นะครับ มาจากบางแคเลยเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วมาหาอาจารย์สมศักดิ์โดยตรงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอโอ้โหถามจริงอาจารย์สมศักดิ์ดุไหมเนี่ย
ไม่ดูแล้วค่ะ
ไม่ดุนะเด็กโอ้อาจารย์สมศักดิ์ดุเนี่ยอ่ะโอ๊ตเดี๋ยวโชว์ไพ่หายหน่อยนะครับโอเคครับโอ๊ตโชว์เลยครับ หนึ่งสองบลึบโอเคครับโอ๊ตหมุนหน่อยอ่ะโอ๊ตขึ้นตวัดบลึบโอ้โห เสียค่าเรียนไปเท่าไหร่โอ๊ตวิชาเนี้ย
สิบบาท
แพงไหมลูก แล้วเล่นได้ยัง
ได้ครับ
ตอนแรกเล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ตอนนี้เล่นได้แล้วนะ
ครับ
อาจารย์ศักดิ์ดุไหมเนี่ย
ไม่ดูครับ
ไม่ดุนะครับโอเคครับโอ้โหมีคนมาดูกันตึงเลยนะครับ ขอบคุณมากครับจากผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดครับหนูๆครับเกมมาเล่นน้อยๆครับมาเล่นมาจะมายากลกับอาจารย์สมศักดิ์ดีกว่าครับขอบคุณมากครับ